ดูผลงานกันค่ะ หลังจากที่เราไปทำค้างของนี่เสร็จเรียบร้อย เห็นบ่ เฮ็ดค้างให้ใหม่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เฮ็ดค้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาดูผลงานค่ะ ตื่นเช้ามาไม่ทำอะไรหรอก ตื่นขึ้นมาก็มาดูผลงานก่อนเลย ออกดอกแล้วเด้อทุกคนเด้อ เห็นบ่ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร พอกินแล้วก็ทิ้ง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 ขว้างขว้างไปใส่กระถางไปมันก็เกิดให้ ทิ้งทิ้งทิ้งขว้างขว้างไปใส่กระถางไปมันก็เกิดให้ค่ะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรสีขาวค่ะทุกคน นี่ แตกยอดใหม่แล้วเด้อ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น อ่า ต้นมะฮุ่งค่ะ มะฮุ่งพันธุ์หยังบ่รู้คือกัน รู้แต่ว่ากินทิ้งทิ้งขว้างขว้างไปแล้วก็โยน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  ก็เอามา มันขึ้นต้นก็เอามาปลูกไว้นะคะ และนี้ก็เป็น อ่า สับปะรดค่ะทุกคน สับปะรดนะคะ เอามาไว้ตามคลองน้ำ เวลาน้ำไหลผ่านมันก็จั่งจะติดค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเอาไปขายเนาะ ไอ้ตรงที่มันเป็นจุกของมันน่ะ จุกของหมัก หมัก เอ่อ หมักนัดอะ จุกของหมักนัดใช่ไหมคะ เวลาเราไปซื้อมา มันก็จะมีจุกมาให้ เราก็เลยตัดจุกมันออก แต่ว่าบ่เอาทิ้งนะคะทุกคน ก็จะเอามาชำใส่ดินไว้แบบนี้ ไว้ในคลองน้ำที่มันไหลผ่านค่ะทุกคน มันก็ขึ้นแล้วเด้อเนี่ย มันก็ มันก็ มันก็เหมือนกับว่ามันติดดินนั่นแหละ มันก็สิติด มันก็สิออกรากเนี่ย ต่อไปสิพามาเบิ่งพัฒนาการของมันเรื่อยๆนะคะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าเราก็บ่ บ่เคยได้ดูแลอิหยังมันมากมายหรอก เอามาลงดิน ดินมันก็ชุ่มชื้นอยู่ตลอด เพราะมันอยู่ข้างห้องน้ำเนาะ พอมันอยู่ข้างห้องน้ำแล้วมันก็ไม่ต้องรดน้ำมันเยอะ เพราะว่ามัน มัน มันมีความชื้นอยู่ในดินอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็บ่ค่อยได้รดน้ำนะทุกคน เนี่ยเห็นว่ามันก็เริ่มแตกยอด เริ่มแตกยอดแล้วค่ะทุกคนเห็นดู เริ่มแตกยอดแล้ว ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เรากินก็จะเป็นพันธุ์อันฮอลแลนด์นะคะ พันธุ์ฮอลแลนด์ แล้วก็พันธุ์แขกดำที่เรากิน นี่มาเบิ่งข้างนี่ที่เราเฮ็ดเห็นปะ อันนี้ข้างที่เฮ็ด จากตอนนั้นเฮ็ดอยู่ครั้งเดียวเนาะ บัดตานี้มื้อนั้นก็ที่ว่า ที่ว่าพาไปเข้าป่าน่ะ พาไปเข้าป่าก็ไปหาไม้พวกเนี้ย ไม้ที่เขาบ่ใช้แล้ว ไม้ที่เขาบ่ใช้แล้ว เราก็ไปหาเล็ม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 มา เราคร้านตัดเนาะ <laughs> ขี้คร้านตัดเองเพราะมันเหนื่อย แล้วทีนี้เราก็มาทำค้างให้เสร็จเรียบร้อย แล้วผลงานที่เธอได้รับก็คือนี่ค่ะ แตกแขนงแตกยอด อันนี้เป็นบวบหอม แตกขยอดแล้วค่ะ แตกยอดแล้ว เราก็ค่อยเอามันใส่ค้าง อันอย่าให้มันออกไปนอกค้าง แล้วก็ใส่ แล้วทีนี้อันนี้เราก็ได้เก็บกินไปวัดแล้วค่ะ เก็บไปอันถวายพระแล้วเรียบร้อย เป็นดอกอัญชันนะคะทุกคน ดอกอัญชัน เก็บไปถวายพระเรียบร้อยแล้ว เป็นดอกอัญชันช่อใหญ่นะคะทุกคน ดอกใหญ่มากทุกคนดู เดี๋ยวเก็บให้กิน ปัดขี้ฝุ่นก่อน อืม หวาน อร่อย กรอบกรอบหวานหวาน หอมหอมค่ะทุกคน รสชาติเย็นเป็นยาค่ะ บำรุงสายตา บำรุงเส้นผมให้สวยดกดำ อร่อยดีค่ะ มันบ่มีสารเคมีใดๆ เพราะว่าบ่เคย บ่เคย บ่เคยได้ฉีดสารเคมี แล้วมันมีเพลี้ยด้วยนะ <laughs> มันมีเพลี้ยด้วยค่ะ ทุกคนดู อืม เพลี้ยแบบว่ามันมานำหมักบวบหอม หมักบวบหอมก็ออกดอกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวหนูแหม่มจะให้ดูหมักบวบหอมมันออกดอก ลักษณะดอกของบวบหอมตอนนี้กำลังตุมๆค่ะ ตุมๆอยู่เลยเนี่ย ออกมาสองช่อสามช่อแล้วค่ะทุกคนดู จะได้กินหน่วยบ่เนาะ เดี๋ยวดูผลงานว่ามันจะได้กินหน่วยบ่ แต่ยอดเยอะนะทุกคนเนี่ย ออกยอดเยอะมากเลย หนูแหม่มก็จะพยายาม อ่า เดี๋ยวอีกจักหน่อยจะเด็ดดอกมันเมื่อใดที่แบบว่า จะไปวัด <laughs> ส่วนหลายจะไปวัด ช่วงนี้นะจะไปวัด เอ่อ เฉพาะวัน วันพระแล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าบ่อยากไป บ่อยากไปดู๋ <laughs> ไปทุกมื้อหลาย เดี๋ยวลูกเณรสิ อั่น คิดฮอดอยากเมือบ้าน ก็เลยสิไปเฉพาะวันพระแล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้น เรานัดกันแบบนี้ ลูกเณรก็บอกว่าแม่บ่ต้องมาดู๋ก็ได้ เพราะว่า อั่น เดี๋ยวมันสิช้าขายของเพิ่นว่าจั่งซี้นะ แม่ แม่ก็เข้าใจ ลูกก็เข้าใจ ก็เลยตรงกันว่า เออ เราจะเจอกันทุกวันพระและก็เสาร์อาทิตย์จั่งซี้นะ ถ้ามีหยังเราก็จะโทรคุยกันจั่งซี้ ส่วนหลายก็บ่ค่อยโทรดอก เพิ่นก็ไปเน้นสายออกกำลังกาย เน้นสายออกกำลังกายตอนนี้กล้ามท้องนี่ หือ ซิกแพ็คคือดีมาก ซิกแพ็คคือดีมาก กล้ามเธอคือใหญ่มาก จากแต่ก่อนเป็นเด็กที่แบบว่า อั่น อ่อน อ่อนแบบ แบบเพรียวลมจั่งซี้นะ เขาเรียกอะไร เป็นเด็กที่แบบไม่มีกล้ามไม่มีอะไรเลย เป็นเด็กที่เพรียวลม แต่พอไปบวชเนาะ พอไปบวชแล้วทีนี้บ่ค่อยมีงานให้เฮ็ดเหมือนอยู่บ้านเนาะ บ่ค่อยมีงานให้เฮ็ดเหมือนอยู่บ้าน ก็เลยอยากออกกำลังกาย ก็เลยซื้อของออกกำลังกาย พวก อั่น ดัมเบล พวกอิหยังจั่งซี้ เพิ่นมาออกกำลังกายของเพิ่น แต่ว่าบ่ได้ออกประเจิดประเจ้อนะ คืออยู่ในกุฏิ ออกเป็นเวลา อยู่ในกุฏิของเพิ่นแหละ เพิ่นก็ออกเป็นเวลา ตอนนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ โห กล้ามท้องมีซิกแพ็ค ไอ้แขน แขนอิหยังในแขนเนี่ยก็เป็นมัดมัดจั่งซี้นะ คือดีแบบดูสุขภาพดีจั่งซี้นะ เห็นหน้าตาแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสเราก็ดีใจ แต่ว่าก็รอดูต่อไปว่าจะเบื่อเร็วไหมในการออกกำลังกาย <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนเข้าฮั้วเข้าสวนมาเบิ่งมาชม มาชมรั้วชมสวนของเราตอนเช้าตื่นขึ้นมากะรดน้ำสวนค่ะ ฝั่งพู้น ทางพี้มันรดบ่ถึงเพราะน้ำมื้อนี้มันไหลค่อย บ่รู้เป็นหยังคือกัน เพราะว่าไอ้ช่วงนี้เทศบาลน้ำเปิด เปิดค่อยมากเลย บางวันไม่ไหลก็มีทุกคนก็บ่เข้าใจคือกันว่าเทศบาลเพิ่นทำอะไรของเพิ่นจั่งซี้นะ เราก็นี่แหละ ก็เลยมันรดบ่ถึงก็เลยต้องเอาขันตักใส่ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นกระถางแม่นบ่ล่ะ อันนี้เราบ่ได้เอาลงดินโดยตรงจั่งซี้นะ เราใส่กระถางน้อยเพื่อที่จะให้รากมันหย่อนลงไปใน ในดิน แต่ว่าเพื่อที่จะให้รากมันหย่อนลงไปในดินค่ะ เนี่ยเราก็จะใส่กระถางแบบนี้ ใส่กระถางแบบนี้ทั้งสองอันเลย อันนั้นมะเขือเทศกำลังออกดอก อันนี้ก็ใส่กระถางแบบนี้แล้ว พอ พอแบบว่ารากมัน มันแข็งแรงแล้วมันก็จะหย่อนลงดินลงไปเองจั่งซี้นะ ก็เลยต้องรดน้ำให้มันทุกเช้าทุกแลง มื้อละขัน <laughs> มื้อละขัน เพราะว่าถ้า ถ้ามันมีความชื้นในดินมันก็จะระอุขึ้นมาจั่งซี้ <coughs> ต้นบัก ต้นบักอันนั้น ต้นมะพร้าวน้ำหอมสามต้นก็เรียงรายกันยืดขึ้นเรื่อยๆ ยืดขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะทุกคน มันจะแหย่กันแหน่ก็ช่างมัน ตัวนี้ก็เป็นใบเตยหอม ใบเตยหอม พยายามปลูกหลายรอบแล้วบ่เกิดจักเทื่อ อันนี้ไปได้มาจากบ้านหนองแปน ไปเอาของ ไปเอาของน้าสาวมาปลูก บ่ขึ้นจักเทื่อ ไปปลูกสามรอบสี่รอบก็บ่ขึ้น บัดตานี้ไปขายของอยู่ทางโซนบ้านหนองแปน ไปขายของโซนบ้านหนองแปนเขารื้อออก <coughs> เขารื้อออก บัดตานี้ก็เราตอนนั้นขายน้ำเต้าหู้เนาะ เราต้องการใบเตยอย่างมากเลย เราสิเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิได้ใบเตยเป็น มาเป็นของเจ้าของ มาครอบครองเป็นของเจ้าของเนาะ ก็เลยเพิ่น เพิ่นรื้อออกเพิ่นก็เลยให้ โดยที่เราบ่ได้ขอ โดยที่เราบ่ได้ บ่ได้คิดว่าสิ เพิ่นสิให้จั่งซี้ เพิ่นก็ให้ ให้มากระสอบหนึ่ง ทีนี้ก็เลยลองเอามาลงใส่กระถาง กระถาง อั่น กะละมังที่มันใช้งานบ่ได้แล้ว กะละมังที่มันแตก ลูกชายเล่นน้ำแล้วทีนี้แบบเล่นแบบรุนแรง กะละมังก็เลยแตก ก็เลยต้องเอาเนี่ย อันตัวเนี้ยมาใส่ มาใส่ปลูก บัดตานี้ดูแลอย่างดี บ่ให้ไก่บ่ให้หยังมันมาเข้า เอาตาข่ายตาหยังมาอ้อมไว้ในนี้ มันก็ขึ้นให้อยู่ค่ะทุกคน ทีนี้ก็โดนคนมัน อันนั้น เฮ็ดเนาะ มันก็หักออกไปแล้วเดะทีนี้ ก็เลยเอามาชำไว้นี่ บ่รู้ว่าจะติดอีกบ่ นี่เอามาชำไว้ในใกล้กกมะพร้าว เพื่อให้มันดูดน้ำที่มันผ่านมา น้ำที่ น้ำอาบน้ำหยังที่เราอาบออกมาจั่งซี้นะ มันก็เขียวขึ้นอยู่ค่ะทุกคน มันจะเป็นจั่งใดบ่รู้ ตัวนี้ปลูกด้วยต้นเมล็ดนะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นอันนั้น อิหยังก็มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ นี่เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ ตัวนี้ง่านี่ก็อาจจะเป็นหยังก็บ่รู้มันหักบ่ แต่ว่าปลูกด้วยเมล็ดนะ หลายปีแล้ว สองปีแล้ว สองปีสามปีแล้วยังบ่ทันไปถึงใดอยู่ กำลังแต่สิขึ้นพุ่ม เนี่ยค่ะทุกคน ผักในรั้วในสวนอยู่ข้างบ้านข้างห้องน้ำ อันนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่ามันจะให้กินหน่วยบ่ ถามมาเบิ่งมาแยงมันซุเช้าซุเช้าค่ะ เข้าห้องน้ำก็แนมเบิ่ง ออกจากห้องน้ำก็แนมเบิ่ง เป็นคนชอบปลูกแต่ว่าบ่มีพื้นที่ให้ปลูก ปลูกได้ส่ำที่ปลูก คลิปนี้ก็พามาเบิ่งรั้วเบิ่งสวน มาเบิ่งพัฒนาการของผักในรั้วในสวนค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ คลิปนี้มันยาว บรรยากาศยามเช้าก็ร้อนระอุแต่เช้าเลย เขาบอกว่ามีพายุเข้าแต่ไม่เข้าบ้านเรานะ มีแต่เสียง มีแต่เสียงอย่างเดียว ไม่มี ไม่มีฝน มีแต่เสียงค่ะ เสียงมาอย่างเดียว แบบกระหึ่มเลย แต่ว่าบ่มีฝนสักหยด เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเยอะๆ ออกมาให้ทุกคนได้ดูได้เห็นในทุกๆเช้าทุกๆวัน และก็ตลอดไป คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูแหม่มด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ